เพลง Chocolate ใครเคย
อือฮึ
อืม
ฟังมั่ง
<clears throat>
ไม่เคยฟังแต่เคยเห็น
ฟังฟังบ่อยเลย
คน ฟังไม่พอต้องดู
เพลง
MV ด้วย MV เนี่ยจะเป็นเด็กมัธยม2คน
อ่า
อือฮึ
ซึ่งถ้าใครดู MV ผ่านๆเนี่ยก็จะดูว่าไม่มีอะไรหรอก
อือฮึ
ใช่ก็เหมือนผมตอนแรกอะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยดู
แต่ถ้าเจาะ อืม
MV ผมจะฟังเพราะว่าบางทีผมเปิดแบบตอนขับรถเนี่ย
อืม อืม
แล้วผมพอมาดูที่หลังอะไอ้เหี้ยแม่งก็เออได้ feel ไปอีกแบบ
คือถ้าเจาะลึกลงมาจริงๆอ่ะ MV นะ มันมีความ dark มากๆอยู่ที่เขาตีแผ่กันไว้
อือฮึ
อืม
ก็คือในตัว MV เนี่ยเหมือนตัวผู้ชายเนี่ย
อือฮึ
แบบรักผู้หญิงมากๆชอบในตัวผู้หญิงมากๆจนแบบว่าอยากจะเก็บไว้ดมเหมือนอารมณ์แบบถ้าเปรียบเทียบคืออยากจะเก็บไว้ดมตลอดคือชอบผู้หญิงคนนี้มากแล้วก็คือแบบว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็คือเขาตีกันว่าผู้ชายเนี่ยฆ่าผู้หญิง
อือฮึ
อืม
แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น
ตู้เย็น
ใช่
ก็คือใน MV นะสัญญาก็คือเป็น Chocolate
อือฮึ
ใช่
ที่ผู้หญิงเคยให้กิน
อืม อ่า
แต่จริงๆแล้วเขาตีกันว่า Chocolate ที่แช่ในตู้เย็นนะที่ผู้ชายเปิดมาเจอ
อืม
ไม่ใช่ Chocolate แต่เป็นศพของผู้หญิง
อืม
ที่ผู้ชายมักจะเปิดตู้เย็นมาแต่ไม่กินนะเพื่อเปิด
อืม
อืม
มันดมอยู่ตลอดเวลา
เปิดมาดมเปิดมาดู
เปิดมาดมเปิดมาดมเพราะว่าชอบกลิ่นของผู้หญิงมากคนนี้มาก
อืม
แล้วสัญญาอีกอย่างนึงก็คือด้วยความที่ MV มันเป็น MV ใสๆอ่ะ
อืม
อือฮึ
อืม
ในตัว MV จะมีการแปะดาวอยู่ที่หน้าของผู้ชาย
อืม
อืม
แล้วก็แปะบนเพดานอะไรเงี้ยมันจะมีสัญญาสองแบบก็คือใน MV ผู้หญิงเหมือนถ้าอยากไป เป็น อยู่ใน NASA
เออเป็นนักบิน
อะไรเงี้ย
อืม
อวกาศอะไรอะ
โอกาสอะไรเงี้ย แต่สัญญาอีกอย่างหนึ่งที่ dark ๆก็คือที่เขาตีมาดาวที่แปะไว้บนหน้าผู้ชาย กับที่แปะไว้รอบห้อง คือเศษเลือดที่กระเด็น
อืม
อืม
เพราะผู้ชายเป็นคนฆ่าผู้หญิงอะไรเงี้ยต้องลองไปดูว่ามันจะ dark มากๆแล้วก็ ถ้าไล่อ่านคอมเมนต์เนี่ยจะมีหลายคอมเมนต์ที่เขาพยายาม ตีสัญญาของตัว MV หลายๆอย่างแต่จะมีคอมเมนต์หนึ่งที่เขาตี สัญญาเนี้ยไว้ ดีมากๆแล้ว dark มากๆต้องลองหาลองค้นไปอ่านดู
น่าสนใจน่าสนใจ
มันมีอยู่กลิ่นหนึ่งแหละที่เหมือนจะเหม็นแต่เราชอบกันทั้งนั้นครับคุณกัปตันคืนพุธ
ไม่เข้าใจเลยนะไม่เข้าใจทำไมเราพวกเราถึงเข้าใจ
ใช่ Epic Dark Tale นะครับ <laughs> คุณดอก <laughs> คุณดรเชโรนะ <laughs> จริงๆพอเนี่ยพอพูดถึงเรื่องหมกศพไว้ดมกลิ่นตัวเขาถูกไหม
อ่า
อืม
อ่า
เคยดูกันบอก Perfume
เคย
น้ำหอมมนุษย์
อ๋อเออผมเห็นเคยดูผ่าน
อืม
น้ำหอมมนุษย์นะ Perfume หนังปี 2006
อืม อืม
ผู้กำกับทอมทิกแวร์นะเรื่องนี้คือเกี่ยวกับตรงตัวเลยน้ำหอมมนุษย์เลย
อืม
จับคนมาทำน้ำหอม
อืม
ใช่จับคนมาทำน้ำหอมเลยแหละก็คือเรื่องเกี่ยวกับไอ้พ่อหนุ่มคนหนึ่งที่เขาเหมือนแบบเกิดมาแล้วมีประสาทสัมผัสทางกลิ่นพิเศษกว่ามนุษย์คนอื่น
อืม
แล้วเขาจะได้กลิ่นทุกอย่างละเอียดหมดเลยคือแยกได้เลยว่าคนนี้กลิ่นนี้คนนี้กลิ่นนี้อะไรเงี้ยจนเขาเริ่มแบบโตเป็นวัยหนุ่มแล้วก็เริ่มเข้าสังคมไปเจอผู้หญิงเขาก็เริ่มได้กลิ่นผู้หญิงครั้งแรกแต่พอได้กลิ่นไปก็คนนี้กลิ่นนี้คนนี้กลิ่นนี้แล้วมันหอมหอมเหลือเกินอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มลงมือทำการเก็บเกี่ยวกลิ่นของผู้หญิงเหล่านั้น โดยการที่ตัวเองก็เหมือนแบบไปร่ำเรียนวิชาทำน้ำหอมจากอาจารย์คนหนึ่งอะ
อืม
แบบไปเรียนทำวิชาแบบว่าเอ้ยดอกไม้ ชนิดนี้สกัดกลิ่นแบบไหนแบบอะไรยังไงสกัดกลิ่นยังไงแล้วก็เอาวิธีตรงนี้มาดัดแปลงแล้วไปสกัดกลิ่นจาก ศพของผู้หญิงที่เขา เขาเรียกว่าล่อลวงมา
อืม
อืม
อืมตอนจบนี่กลายเป็นหนังที่แบบว่าระเบิดระเบ้อมาก
อืมแต่แล้วไม่คิดว่าจะจบอย่างนั้นนะ
ใช่ลองไปดูใครยังไม่เคยดูน้ำหอมมนุษย์
อืม
แต่ชอบนะชอบตรงสูตรของเขาตรงที่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นน้ำหอมสูตรที่ว่าของอียิปต์ที่จะต้องเอาน้ำหอม12ขวดอะมารวมกัน
อืม อ่า
น้ำหอมที่ดีที่สุดขวดหนึ่ง
ใช่ นั่นแหละคือขวดสุดท้ายในเรื่อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ระหว่างทางอ่ะ โอ้มันมีอะไรที่มันลุ้นระทึกมากแค่ดูก็รู้สึกได้กลิ่นได้เอองงกันเหมือนเขาบรรยายกลิ่นออกมาให้เรา
ข้างๆฉีดน้ำหอมแรงไปวะข้างๆฉีดน้ำหอมแรงไป
รู้ได้ อ๋อแบบดูในโรงเงี้ยแบบ
อ่า
เฮียกลิ่นมาจากไหนวะ อ๋อข้างๆข้างใช่
ซึ่งก็ กลิ่นบางครั้งกลิ่นที่เราชอบเราก็ไม่สามารถเก็บไว้ข้างกายได้ตลอดเวลาหรอก ถูกไหม
อืม
อืม
อืมเพราะนั้นก็ ปล่อยให้มันเป็นธรรมธรรมชาติอืม
ใช่
สดทุกคืนพฤหัส สามทุ่มครึ่งที่ YouTube วงเล่า by Play Stayhome กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเราจะมอบความร้อนให้คุณถึงที่นอน